สวัสดีวันหยุดครับ ในตอนที่แล้วครับผมได้บอกไปแล้วใช่ไหมครับ ว่าสิ่งที่ทำให้คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งร่ำรวยนั้น นั่นก็คือการสร้างหนี้ และถ้าคุณนั้นอยากจะเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งเหมือนกัน คุณนั้นก็จำเป็นต้องสร้างหนี้เช่นกันครับ และมุมมองในเรื่องหนี้ของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น จะตรงกันข้ามกับคนเถนตรงและถังแตกขนาดไหน ในวันนี้ผมมีคำตอบมาให้ครับ และก่อนที่จะเข้าเนื้อหาของวันนี้นะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนดีๆอย่าง GoFX Grow Together อยู่เคียงข้างคุณตลอดเส้นทางการลงทุน และถ้าหากท่านใดนะครับ สนใจจะเริ่มต้นอาชีพนักลงทุน ก็สามารถศึกษารายละเอียดได้ที่ลิงก์ description ในวิดีโอนี้นะครับ เอาละครับ เรามาเริ่มเนื้อหาของวันนี้กันได้เลยครับ มอโรเทวิสเคยกล่าวเอาไว้ว่า ถ้าคุณคิดว่าไม่มีใครใส่ใจว่าคุณจะเป็นหรือตาย ลองขาดส่งค่าผ่อนรถสัก2งวดดูสิ คุณคงรู้แล้วนะครับ เมื่อมาถึงเรื่องเงินเงินทองทอง คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น จะคิดและก็ทำในวิธีทางที่กลับตาลปัตรและนั่นก็คือสิ่งที่ทำให้พวกเขานั้นร่ำรวย และบรรดาคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง ก็มีวิธีคิดและวิธีทำแบบกลับตาลปัตรสำหรับจัดการกับเรื่องนี้ด้วยเช่นกันครับ คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นจะสร้างหนี้ครับ สรุปสั้นๆก็คือ ถ้าคุณนั้นอยากจะเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง คุณนั้นก็จำเป็นต้องสร้างหนี้เช่นกัน มีหลายต่อหลายคนครับที่บ่นกับผมว่านี่โรเบิร์ตฉันน่าเครียดสุดๆไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันก็มีหนี้อยู่แล้ว อย่าเพิ่งสับสนและหงุดหงิดไปนะครับ ให้ผมอธิบายสักหน่อย หนี้นั้นมีอยู่2ประเภทครับ คือหนี้เสียและก็หนี้ดี คนเถนตรงและถังแตกนั้นมีแต่หนี้แย่ๆอยู่มากมายมหาศาล ส่วนคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้น จะมีแต่หนี้ดีๆเป็นตันๆ เช่นกันครับหนี้เสียนั้นทำให้คนเถนตรงและถังแตกนั้นถังแตกแล้วถังแตกอีก ส่วนหนี้ดีนั้นจะทำให้คนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั้นร่ำรวย เรียกได้ว่ารวยเอารวยเอานั่นเอง คุณจะได้รู้ได้อย่างรวดเร็วครับ เพราะผมนั้นจะสอนหลักการที่ง่ายมากๆ ซึ่งบรรดาคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง ใช้เพื่อกำจัดหนี้เสียและสร้างหนี้ดีขึ้นมา เมื่อคุณฟังเรื่องนี้จนจบ คุณจะสามารถวางแผนการปลดหนี้เสียและสร้างหนี้ดี อย่างคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งได้ด้วยตัวเอง ก่อนอื่นผมต้องอธิบายก่อนนะครับว่าหนี้เสียคืออะไร หนี้เสียนั้นคือหนี้ประเภทที่อาจกองท่วมหัวคุณอยู่ในขณะนี้ มันคือหนี้ที่ติดค้างอยู่ในบัตรเครดิต ตั้งแต่ค่าของชำเมื่อวาน ไปจนถึงการท่องเที่ยวเมื่อ3ปีก่อน ที่คุณนั้นยังชำระไม่หมด มันคือเงินที่กู้ยืมมาในชื่อของคุณ เงินที่คุณกู้มาซื้อรถ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ จ่ายค่างาน จ่ายค่างานแต่งงานลูกสาว ซื้อเรือตกปลาที่คุณอยากได้นักหนา มันคือบัตรเครดิตทั้งหมดที่คุณเปิดเพื่อซื้อทีวีจอแบน 50 นิ้ว รถเข็นเด็ก ผ้าอ้อมสำหรับ1เดือน และแม้แต่ปุ๋ยสำหรับสนามหญ้า ตามคำจำกัดความของผมนะครับ ทั้งหมดที่คุณซื้อมานี่คือหนี้เสีย ทำไมน่ะล่ะครับ เพราะว่าราคามันนั้นมีแต่จะตกลงเรื่อยๆ และอาจจะถูกจัดได้ว่าเป็นหนี้สิน คุณจำเรื่องหนี้สินได้ไหมครับบรรดาของหรูๆและสิ่งของบรรดาที่คุณอยากจะครอบครองจนในที่สุดนั้นพวกมันนั้นก็ครอบครองคุณซะเองยังไงล่ะครับ มาดูกันให้ชัดๆกันเถอะครับผมจะแสดงให้คุณเห็นว่าทำไมผมจึงเรียกบัตรเครดิตและเงินกู้ของคุณว่าหนี้เสียพร้อมนะครับ ของชำเมื่อวานคุณบริโภคมันไปเรียบร้อยแล้วและมันก็ไม่ได้ทำเงินให้คุณแต่ตอนนี้ค่าใช้จ่ายนั้นอยู่ในบัตรเครดิตและคุณก็มีหนี้ต้องจ่าย การท่องเที่ยวเมื่อ3ปีก่อนคุณไปเที่ยวมาแล้วเก็บภาพสวยๆเข้ากรุ แล้ววางมาลัยดอกไม้ไว้หลังตู้คุณมีช่วงเวลาที่แสนสุขการพักผ่อนนั้นก็ไม่ได้ทำเงินให้คุณและคุณนั้นก็ยังจ่ายค่านู่นค่านี้ไม่หมดมันคือหนี้ที่ลากยาวหลังการซื้อเงินที่คุณกู้มาซื้อรถซื้อเฟอร์นิเจอร์จ่ายค่างานแต่งงานลูกซื้อเรือตกปลาทุกอย่างนั้นราคาจะตกลง 50% ทันทีที่คุณควักเงินจ่าย เพราะฉะนั้นครับตอนนี้คุณก็ต้องหาเงินมาจ่ายค่าของที่มีมูลค่าแค่ครึ่งเดียวเมื่อเทียบกับตอนที่คุณกู้เงินมาซื้อในตอนแรก คิดดูสิครับว่ามันหมายถึงอะไร รถนั้นไม่ได้มีมูลค่า 38,000 ดอลลาร์เท่ากับตอนที่คุณกู้เงินมาซื้อนาทีที่คุณขับมันออกมาพ้นโชว์รูมมูลค่าของมันนั้นจะตกลงไปอยู่ที่ 26,600 ดอลลาร์เงินที่กู้มานั้นก็ยังมีมูลค่าเท่าเดิม เช่นเดียวกับเงินที่คุณยืมมาเพื่อจ่ายค่าเฟอร์นิเจอร์ใหม่แสนสวยก็จะกลายเป็นเงินกู้สำหรับสินค้ามือสองไปซะดื้อๆทันทีที่พนักงานส่งของขนพวกมันออกจากรถบรรทุก น่าหดหู่ใจไหมล่ะครับ ทีวีจอแบน50 นิ้วรถเข็นเด็กผ้าอ้อมเด็กสำหรับ1เดือนและปุ๋ยใส่สนามหญ้าที่คุณซื้อมาเมื่อปีก่อนล้วนแต่เป็นหนี้สินทั้งสิ้นคุณไม่ได้เงินจากมันแถมยังมีหนี้ที่ต้องจ่ายค้างอยู่ในบัตรเครดิตทั้งหลายอีกด้วย ประเภทของหนี้เสียนั้นก็ได้แก่บัตรเครดิตที่มียอดค้างชำระเกิน1เดือนเงินกู้ที่มาจากธนาคารหรือสถาบันทางการเงินเพื่อซื้อรถเรือและของหรูต่างๆเงินที่กู้มาซื้ออะไรก็ตามซึ่งไม่ได้ทำเงินให้คุณ ถ้าอย่างนั้นอะไรคือหนี้ดีกันล่ะคำจำกัดความที่ง่ายที่สุดของผมก็คือหนี้ดีนั้นทำเงินให้คุณได้มากกว่าเงินที่คุณจ่ายไปนั่นเองครับผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับสมมุติว่าคุณกู้เงินมาทำธุรกิจถ้าธุรกิจนั้นทำเงินให้คุณได้มากกว่าเงินที่คุณกู้มานั่นคือหนี้ดีครับเพราะคุณนั้นได้ยืมเงินมาเพื่อทำเงินให้ได้มากกว่าพูดอีกอย่างก็คือหนี้ดีคือหนี้ที่นำไปซื้อทรัพย์สินและเรานั้นก็ได้เห็นอำนาจของทรัพย์สินที่นำไปสู่ความมั่งคั่งกันไปแล้วผมจะขอยกตัวอย่างอีกสักเรื่องนะครับสมมุติว่าคุณนั้นเช่าบ้านอยู่ ถ้าให้ผมมองผมจะบอกว่าคุณนั้นกำลังจ่ายดอกเบี้ย 100% ไปกับเงินค่าเช่าทำไมผมถึงพูดแบบนั้นเพราะเมื่อถึงสิ้นเดือนคุณได้อะไรกลับมาเป็นชิ้นเป็นอันบ้างจากค่าเช่าเดือนละ 1,000 ดอลลาร์ไม่มีเลยใช่ไหมครับใช่ครับคุณได้อยู่ในนั้นเป็นเวลา1เดือนแต่มันก็ไม่ได้นำมาซึ่งรายได้คุณคือผู้บริโภคและเงินเช่าของคุณก็ถูกบริโภคไปจนหมดสิ้นสุดจบกัน ทีนี้มาลองคิดเลขกับรถของคุณดูบ้างครับสมมุติว่าคุณนั้นซื้อรถราคา 20,000 ดอลลาร์และทางธนาคารนั้นคิดดอกเบี้ยคุณตั้งแต่ 2% คุณผ่อนจ่ายเดือนละ400ดอลลาร์นาทีที่คุณขับรถคันนั้นออกมาราคาของมันก็ตกลงมาอยู่ที่ 14,000 ดอลลาร์เท่ากับว่าคุณจ่ายงวดละ400ดอลลาร์สำหรับทรัพย์สินมูลค่า 14,000 ดอลลาร์ทุกๆเดือนราคารถของคุณนั้นมีแต่ตกลงตกลงแต่เงินกู้ของคุณคิดจากราคาดั้งเดิมก่อนที่มันจะราคาตกลงมามากกว่า1ใน4คุณจ่ายเงินซื้อสิ่งของที่เสื่อมราคานี่จึงเป็นการซื้อที่มีแต่แพ้กับแพ้ครับ หรือตัวอย่างการท่องเที่ยวครับการท่องเที่ยวนั้นก็ใช้หลักการเดียวกันคุณนั้นรูดบัตรเครดิตไปแล้ว 2,000 ดอลลาร์และเมื่อกลับมาถึงบ้านคุณก็ไม่มีอะไรเหลือนอกจากความทรงจำดีๆแต่คุณนั้นก็ยังต้องจ่ายหนี้ที่ค้างอยู่ในบัตรเครดิตนี่หมายความว่าคุณนั้นต้องจ่ายทั้งต้นทั้งดอกสำหรับสิ่งที่จบลงไปแล้ว ทีนี้มาลองดูเฟอร์นิเจอร์กันบ้างครับเฟอร์นิเจอร์และสิ่งของอื่นๆที่คุณซื้อมาด้วยบัตรเครดิตก็เช่นกัน สมมุติว่าคุณนั้นซื้อของมูลค่า 50,000 ดอลลาร์ด้วยบัตรเครดิตคิดว่าตัวเลขนี้โอเวอร์เกินไปอย่างนั้นเหรอครับผมพนันได้เลยครับว่าทุกคนนั้นคงรู้จักใครสักคนที่ติดหนี้บัตรเครดิตมากขนาดนั้นหรือมากกว่าซะด้วยซ้ำแต่เมื่อซื้อมาแล้วของนั้นก็ไม่ได้มีมูลค่า 50,000 ดอลลาร์อีกต่อไปถ้าคุณนำไปโละขายก็คงจะได้รวมๆกัน 5,000 ดอลลาร์ทีนี้เรามาลองคิดเลขกันครับบัตรเครดิตคิดดอกเบี้ยประมาณ 20% ของสินค้าราคา 50,000 ดอลลาร์ที่คุณซื้อมานั่นเท่ากับว่าคุณนั้นต้องจ่ายดอกเบี้ยเดือนละ 1,000 ดอลลาร์หรือรวมๆแล้ว 12,000 ดอลลาร์สำหรับของที่ใช้แล้วและมีมูลค่าเหลือเพียง 5,000 ดอลลาร์เท่ากับว่าดอกเบี้ยนั้นสูงเกิน 200% เลยทีเดียว ถ้าคุณเป็นเหมือนคนส่วนใหญ่ที่เป็นคนเถรตรงและถังแตกคุณจะเฝ้าซื้อแต่ของที่มีราคาตกลงเรื่อยๆทำให้หนี้สินของคุณนั้นเพิ่มพูนมากขึ้นเรื่อยๆในไม่ช้าครับคุณนั้นก็จะไม่มีเงินและไม่มีออกซิเจนเหลือพอให้หายใจ ดังเช่นที่ออกเดนเนชผู้ที่มีอารมณ์ขันเคยกล่าวเอาไว้หนี้บางอย่างนั้นก็สนุกดีตอนที่สร้างมันขึ้นมาแต่ไม่มีหนี้ไหนสนุกหรอกตอนที่คิดจะกำจัดมันทิ้งไป ในทางกลับกันนะครับถ้าคุณนำเงินไปลงทุนแม้ว่าจะต้องกู้ยืมและเป็นหนี้คุณก็มีทรัพย์สินในครอบครอง สมมุติว่าคุณซื้อทรัพย์สินอย่างเช่นบ้านสักหลังที่คุณซื้อมาในราคา 150,000 ดอลลาร์และต้องจ่ายค่าดอกเบี้ย 10% ต่อปีเท่ากับว่าจ่าย 1,250 ดอลลาร์ต่อเดือนแต่สมมุติว่าทรัพย์สินนั้นทำเงินค่าเช่าให้คุณเดือนละ 1,350 ดอลลาร์หลังหักค่าใช้จ่ายเท่ากับตอนนี้คุณมีรายได้เดือนละ100 ดอลลาร์และมันยังดีขึ้นอีกด้วยเมื่อบ้านหลังนั้นมีมูลค่าสูงขึ้นตามราคาตลาดและเมื่อคุณตัดสินใจจะขายมัน คุณอาจจะได้เงินมากขึ้นไปอีกคุณมีสมบัติที่มีมูลค่าคุณมีทรัพย์สินที่สร้างรายได้ทั้งในตอนนี้และในอนาคตนั่นจึงเป็นหนี้ที่ดีนี่คือการคิดแบบคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนั่นเองครับ ผมจะบอกคุณให้นะครับหนี้เสียนั้นยังมีคุณลักษณะพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับนั่นคือหนี้ประเภทใดๆก็ตามที่ทำให้คุณเครียดถือเป็นหนี้เสียทั้งสิ้น คนที่ติดหนี้ส่วนใหญ่ครับจะหมกมุ่นกับเรื่องอัตราดอกเบี้ย การจ่ายเงินค้างบนบัตรเครดิต และเงินทุกบาททุกสตางค์ที่มีอยู่ แต่หนี้เสียยังมีข้อเสียอีกประการหนึ่งซึ่งสำคัญไม่แพ้กันนั่นก็คือ มันสามารถส่งผลร้ายต่อคุณภาพชีวิตของคุณ หนี้อาจกลายเป็นอุปสรรคทางอารมณ์ขนาดใหญ่ ที่ส่งผลกระทบกับมุมมองที่มีต่อตนเอง ศักยภาพสู่ความสำเร็จของคุณ และแม้แต่สุขภาพด้วย ความเครียดประเภทนี้นั้นจะเผาไหม้คุณครับทำให้คุณนั้นมีแต่ความหวาดกลัว และจิตใจของคุณนั้นก็จะไร้ความสุข ลองคิดซะว่าหนี้เสียก็คือคอเลสเตอรอลทางการเงินชั้นเลวครับ ซึ่งทำให้หลอดเลือดของคุณนั้นอุดตัน และคิดซะว่าหนี้ดีนั้นก็คือคอเลสเตอรอลทางการเงินชั้นดี ซึ่งทำให้หลอดเลือดของคุณนั้นปลอดโปร่งและไหลเวียนสะดวก วิกฤตหนี้สุดเครียดนี้ครับก็เคยเกิดขึ้นกับผมเช่นกัน ตอนที่อสังหาริมทรัพย์ของผมนั้นถูกพายุทอร์นาโดจู่โจม ผมต้องใช้เงินเก็บทั้งหมดที่มีซ่อมแซมมันจนไม่มีเงินสดเหลืออยู่เลย ทุกๆชั่วโมงในแต่ละวันครับ ผมเฝ้าแต่คิดว่าผมจะหาเงินมาจ่ายได้ยังไง ผมมีหนี้ ผมต้องผ่อนบ้าน ผมต้องจ่ายหนี้บัตรเครดิต มีค่าใช้จ่ายในแต่ละวัน ค่ารถ ค่าน้ำมัน แต่มีรายได้เข้ามาน้อยมาก ผมถูกครอบงำด้วยความกังวล ว่าจะหาเงินมาโปะใบแจ้งหนี้ใบถัดไปได้ยังไง นั่นคือเหตุผลที่ผมเชื่อว่าหนี้ใดๆก็ตามครับที่สูบพลังในตัวคุณ และทำให้คุณวิตกกังวลจนเกินไป ล้วนแต่เป็นหนี้เสีย และเป็นหนี้ที่ต้องกำจัดทิ้งไปให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ลินดา เอ็ม แมคคราวซึ่งเขียนบทความเอาไว้ในเว็บไซต์ associatecontent.com กล่าวว่า สาเหตุอันดับแรกที่ผู้คนหย่าร้างกันก็คือเรื่องเงิน ไม่ใช่ทุกคนหรอกนะครับที่เห็นด้วยกับความคิดนี้ แต่ถึงอย่างนั้น ผลการวิจัยส่วนใหญ่ก็จัดเรื่องเงินไว้เป็น1ใน 5 อันดับแรกๆของการหย่าร้าง และคุณก็อย่าเพิ่งลืมเรื่องความเครียดที่เข้ามาซ้ำเติมความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วยนะครับ เมื่ออยู่ในภาวะล่อแหลม แล้วมีเรื่องของหนี้เข้ามาพัวพัน พวกเราหลายคนครับยืมเงิน 5,000 หรือ 10,000 ดอลลาร์จากพ่อและแม่ จากลุงรวยๆหรือญาติสักคนสองคน เพื่อนำมาลงทุนในธุรกิจที่ดันไปไม่รอด และเกิดอะไรขึ้นจากนั้นล่ะครับ การมาพบปะสังสรรค์กับคนในครอบครัวจึงกลายเป็นเรื่องชวนเครียด เมื่อเติมเรื่องหนี้เข้าไป จู่ๆความสัมพันธ์อันซับซ้อนระหว่างคุณกับครอบครัวและเครือญาติก็กลายเป็นความสัมพันธ์ที่สุดแสนจะยุ่งเหยิงมากขึ้นไปอีก และเรื่องนี้ก็จะไม่มีวันจบ เรื่องหนี้ในครอบครัวนั้นมักเต็มไปด้วยความโกรธ ความขุ่นเคือง และแม้แต่การไม่พูดจากันไปเป็นปีๆ ผมขอถามคุณหน่อยครับ ว่าตอนนี้นั้นคุณอยู่ในภาวะปฏิเสธความจริงอยู่หรือเปล่า คุณเคยรู้จักคนจำนวนมากที่ติดหนี้อยู่มหาศาล พวกเขายืมเงินแล้วยืมเงินอีกจนกระทั่งจวนจีนจะเสียบ้านและทุกสิ่งทุกอย่างที่มี ผมจำได้ว่าเคยไปเคาะประตูบ้านของคนพวกนี้ครับ ป้าก็บอกว่าบ้านคุณจะถูกยึดพรุ่งนี้ตอน 10 โมงเช้า มันจะถูกประมูลขายทอดตลาด คุณจะถูกโยนออกจากบ้านตัวเอง ผมมาที่นี่เพื่อช่วย ให้ผมซื้อบ้านคุณเถอะ มาปรึกษากันว่าจะทำยังไง เรานั้นจะได้ประโยชน์กันทั้งคู่ คุณรู้ไหมครับว่าคนพวกนี้ตอบว่ายังไง เขาตอบว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี จากการพูดคุยกับคนเป็นพันๆที่กำลังจะถูกยึดบ้านเกือบ 99% ครับจะบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยดี พวกเขาล้วนเชื่อว่าจะมีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นและช่วยเหลือพวกเขาไว้ หัวหน้าจะขึ้นเงินเดือนให้เป็น2เท่า พวกเขาจะเล่น slot machine ได้เงินก้อนโต หรือลอตเตอรี่ที่ซื้อมา$5จะถูกรางวัลใหญ่ พวกเขาปฏิเสธสถานการณ์ที่เป็นอยู่อย่างสิ้นเชิงครับ พวกเขานั้นจำเป็นต้องมาวิเคราะห์หนี้ของตัวเองตามความเป็นจริง แล้วคุณล่ะครับกำลังปฏิเสธหนี้อยู่หรือเปล่า มาลองดูกันครับ ต่อไปนี้คือสัญญาณอันตรายที่บ่งบอกให้รู้ว่าคุณมีหนี้สินมากเกินไป และมีข้อไหนบ้างที่ตรงกับคุณ 1. คุณไม่มีเงินเก็บเลย 2. คุณไม่มีเงินจ่ายหนี้บัตรเครดิต แม้กระทั่งจำนวนขั้นต่ำที่ต้องชำระ 3. คุณรูดบัตรจวนเจียนเต็มวงเงิน 4. คุณชำระหนี้บัตรเครดิตใบหนึ่งด้วยบัตรเครดิตอีกใบ 5. คุณมีบัตรเครดิตมากกว่า 3 ใบที่ค้างชำระมาพักใหญ่แล้ว นี่คือเรื่องที่น่ากลัวสำหรับหลายๆคนครับ แต่เชื่อผมเถอะครับ มันเป็นก้าวสำคัญบนเส้นทางสู่ความเป็นคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่ง จงหยิบกระดาษมา1แผ่นและเขียนตัวเลขลงไปครับ ค่าใช้จ่ายรายเดือน ค่าผ่อนบ้านรวมทั้งภาษีและประกัน หรือค่าเช่าบ้านรายเดือนของคุณ ตกเดือนละกี่บาท ค่าผ่อนรถตกเดือนละกี่บาท ค่าบัตรเครดิต ตกเดือนละกี่บาท เงินกู้อื่นๆที่ต้องชำระในแต่ละเดือน ตกเดือนละกี่บาท หนี้สินส่วนอื่นๆที่ต้องชำระในแต่ละเดือน หนี้สินอื่นๆที่ต้องชำระในแต่ละเดือนตกเดือนละกี่บาท รวมทั้งสิ้นแล้วคุณต้องจ่ายเดือนละกี่บาท ต่อไปก็เขียนรายได้ต่อเดือนของคุณครับ เงินเดือนของคุณนั้นได้เดือนละกี่บาท รายได้อื่นๆเดือนละกี่บาท รวมทั้งสิ้นแล้วคุณมีรายได้ต่อเดือนกี่บาท ถ้าหนี้ที่ต้องชำระในแต่ละเดือนมากกว่ารายได้ คุณนั้นกำลังตกอยู่ในโซนอันตรายแล้วครับ และต้องเริ่มเข้าสู่กระบวนการปลดหนี้ซะโดยด่วน และต้องเริ่มเข้าสู่กระบวนการปลดหนี้แต่โดยด่วน และต้องเริ่มเข้าสู่กระบวนการปลดหนี้ซะโดยด่วน และต้องเริ่มเข้าสู่กระบวนการปลดหนี้เสียโดยด่วน คุณพร้อมหรือยังครับ นอกจากหนี้เสียแล้วยังมีหนี้ประเภทที่สุดแสนจะเลวร้ายอีกด้วย ถ้าคุณมีหนี้ประเภทนี้ก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะครับ เรานั้นก็ต่างเคยทำพลาด และก็อยู่ในสถานการณ์แบบนั้นกันมาแล้วทั้งสิ้น ไม่เว้นแม้แต่ตัวผมเอง รวมถึงคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งส่วนใหญ่ด้วย หนี้ชนิดเลวร้ายนี่ก็คือ เงินที่คุณยืมมาเพื่อใช้หนี้เสีย ตอนที่ผมมีปัญหาแล้วก็มีหนี้เสียท่วมหัวจนจ่ายไม่ไหว สิ่งแรกที่ผมทำก็คือวิ่งพล่านไปทั่วเพื่อขอยืมเงินเพิ่มอีก ผมยืมมากขึ้นไปอีก เพื่อจัดการกับอสังหาริมทรัพย์ของผม ธุรกิจของผม และหนี้ในบัตรเครดิตของผม นั่นคือสถานการณ์ที่มีแต่แพ้ครับ มันเหมือนคนติดเหล้าที่พูดว่า แหม ฉันอยากจะเลิกเหล้ามากเลยนะ ถ้าอย่างนั้นฉันจะออกไปดื่มเหล้าขวดโตๆสักขวด หรือคนติดยาที่พูดว่า ฉันติดโคเคนและเลิกไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นคืนนี้ฉันจะอัพยาขนาดใหญ่ และนั่นจะทำให้ฉันนั้นเลิกยาได้พรุ่งนี้ กฎข้อสำคัญของผมก็คือหนี้ใช้หนี้ไม่ได้ครับ แต่ก็ยังมีหนทางที่คุณจะปลดหนี้ได้ มาเริ่มกันตอนนี้เลยดีกว่า เมื่อคุณมีปัญหาด้านการเงินครับให้คุณถามตัวเองว่าอะไรคือเรื่องเลวร้ายที่สุดที่อาจจะเกิดขึ้น ผมรู้ครับว่าความกลัวนั้นทำให้คุณหลายคนนั้นไม่กล้าตัดสินใจทำอะไรวิธีที่ผมใช้บรรเทาความกลัวก็คือการคิดถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดถ้าหากอสังหาริมทรัพย์ที่ผมมีอยู่เกิดหลุดมือไปหมดอะไรจะเกิดขึ้นคำตอบก็คือผมก็ยังมีกินมีที่อยู่และยังมีความสามารถที่จะหาเงินได้ต่อไป สิ่งแรกที่คุณต้องทำก็คือกำจัดความกลัวของคุณซะ คุณสามารถปลดหนี้ได้ครับมีวิธีมากมายหลายล้านแบบที่คุณทำได้อย่าปล่อยให้ความกลัวมาทำให้สถานการณ์หนี้เสียของคุณนั้นยิ่งเลวร้ายไปกันใหญ่ และแผนการแรกในการปลดหนี้เสียของผมนั่นก็คือจงสนุกกับมันครับ คุณต้องมีจุดประสงค์อย่างแรกคือสนุกชีวิตนั่นคือของขวัญอันล้ำค่านะครับและเวลาคือสิ่งทรงคุณค่าที่สุดที่คุณมีมีค่ามากกว่าความมั่งคั่งและก็ความร่ำรวยทั้งหลายที่คุณสามารถหามาครอบครองได้ทุกชั่วขณะที่คุณมัวแต่นั่งวิตกกังวลคือเวลาที่คุณทำลายทิ้งไปและไม่อาจหวนคืนกลับมาครับ ทั้งๆที่หนี้สินนั้นเป็นเรื่องที่จัดการได้อย่างแน่นอนเมื่อรู้เช่นนี้แล้วก็จงยิ้มสู้ครับกอดใครสักคนที่คุณรักแสดงความยินดีกับตัวเองและสัมผัสถึงความผ่อนคลายจงเปิดรับความปิติยินดีทั้งมวลผมกำลังจะแนะนำสารพัดวิธีที่จะช่วยให้คุณนั้นปลดหนี้เสียและทำให้คุณนั้นกลับมามีคุณภาพชีวิตที่ดีดังเดิมทีนี้เริ่มสนุกหรือยังครับผมอยากให้คุณหยิบกระดาษออกมาอีกแผ่นแล้วเขียนรายงานหนี้ทั้งหมดว่ามีอะไรอยู่บ้างเงินกู้ทุกก้อนและทุกจำนวนบัตรเครดิตทุกใบที่มียอดการใช้จ่ายและยอดค้างชำระทีนี้ก็กลับไปฟังเงื่อนไขของบัตรเครดิตคุณจะเห็นอัตราดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายในแต่ละเดือนเขียนตัวเลขนั้นลงไปข้างๆบัตรแต่ละใบไม่ต้องไปกังวลนะครับถ้าดอกเบี้ยของบัตรแต่ละใบนั้นไม่เท่ากันคุณจะพบว่าอัตราดอกเบี้ยมีตั้งแต่ 12 ไปจนถึง 28% ให้เวลากับขั้นตอนนี้หน่อยครับแผนการนี้ไม่เพียงจะบอกว่าคุณนั้นกำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหนแต่ยังจะบอกด้วยว่าคุณนั้นสามารถลดหนี้ลงได้อย่างรวดเร็วได้เพียงใดด้วยจงปฏิบัติตามกฎแห่งบัตรเครดิต 5 ประการต่อไปนี้ครับ 1 ครับตัดบัตรเครดิตทุกใบเป็นชิ้นๆเหลือไว้ได้แค่ใบเดียว 2. ระงับความอยากในการสมัครบัตรใบใหม่ 3. อย่ารูดบัตรจ่ายค่าอาหารเสื้อผ้าหรือความบันเทิง 4. ชำระหนี้ในแต่ละเดือนให้มากกว่าจำนวนขั้นต่ำที่ต้องชำระจนกระทั่งหมดหนี้ 5. ชำระหนี้บัตรเครดิตให้ตรงเวลาเพื่อจะได้ไม่ต้องจ่ายค่าปรับและดอกเบี้ยที่เพิ่มขึ้น การทำให้เห็นภาพชัดเจนว่าบัตรเครดิตนั้นทำให้คุณสูญเงินไปเท่าไหร่เป็นเรื่องสำคัญครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมสาธิตให้ใครก็ตามดูพวกเขานั้นจะไม่มีวันลืมเอาเลยครับลองดูด้วยตัวเองเลยครับให้คุณหยิบเงินในกระเป๋าสตางค์ของคุณออกมาให้หมดครับสมมุติว่าคุณมีอยู่100ดอลลาร์ให้หยิบออกมา1ใน5หรือ20ดอลลาร์แล้วโยนใส่ถังขยะนั่นคือจำนวนเงินโดยประมาณที่คุณต้องจ่ายค่าดอกเบี้ยบัตรเครดิตแค่นี้ยังไม่เสร็จนะครับทีนี้ครับก็นำเงินอีก 30% ออกมาแล้วก็โยนมันลงไปใส่ถังขยะเช่นกันนี่คือจำนวนเงินโดยประมาณที่คุณต้องจ่ายค่าภาษี เรียกได้ว่าครึ่งหนึ่งของเงินที่คุณคิดว่าเป็นเงินของคุณนั้นจริงๆแล้วไม่ใช่ของคุณ เพราะครึ่งหนึ่งนั้นจะถูกโยนลงถังขยะลองสาธิตให้ทุกคนในครอบครัวดูคุณจะเห็นภาพถังขยะใบนั้นทุกครั้งที่คุณควักบัตรเครดิตออกมาจ่ายค่าอะไรสักอย่างนี่เป็นวิธีกระตุ้นให้ลดการใช้บัตรเครดิตได้ดีมากครับและวิธีการปลดหนี้บัตรเครดิตนั้นก็มีอยู่2ตำราครับตำราแรกนั้นแนะนำให้ปลดหนี้บัตรเครดิตที่มีอัตราดอกเบี้ยสูงสุดก่อนเพราะนั่นก็คือบัตรที่ทำให้คุณนั้นเสียเงินมากที่สุดส่วนตำราที่2สนับสนุนวิธีที่ผมเรียกว่ากลยุทธ์ก้อนหิมะซึ่งมีขั้นตอนดังนี้ครับสมมุติว่าคุณนั้นมีบัตรเครดิตอยู่5ใบทุกใบล้วนมียอดค้างชำระ ใบแรกมี 10,000 ดอลลาร์ใบที่2 6,000 ดอลลาร์ใบที่3 4,000 ดอลลาร์และใบที่4 2,000 ดอลลาร์ และใบที่5 1,500 ดอลลาร์ให้คุณจ่ายยอดค้าง 1,500 ดอลลาร์ให้หมดก่อนครับแล้วนำเงินจำนวนที่คุณเคยใช้จ่ายหนี้ก้อนนั้นบวกรวมกับเงินขั้นต่ำที่คุณต้องชำระเพื่อใช้หนี้บัตรที่มียอดต่ำเป็นอันดับถัดไปซึ่งในที่นี้ก็คือบัตรที่มียอดค้างอยู่ 2,000 ดอลลาร์ทีนี้ครับจะทำให้คุณล้างหนี้บัตรเครดิตใบที่4ได้อย่างรวดเร็วจากนั้นก็ทำแบบเดียวกันกับบัตรใบที่3แล้วก็ใบที่2ด้วยวิธีนี้ครับทุกๆเดือนคุณนั้นจะรู้สึกว่าตัวเองนั้นประสบความสำเร็จและมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆและกลยุทธ์แบบคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งนี้ผมอยากให้คุณได้เรียนรู้เอาไว้ครับและคุณนั้นจะสามารถประยุกต์ใช้กับการเจรจาต่อรองด้านการเงินทั้งหลายในอนาคต ผมรู้ดีครับว่าสำหรับพวกคุณหลายๆคนแล้วนี่อาจจะเป็นเรื่องยากแต่ผมขอยืนยันคุณจะประหยัดเงินได้มากมายเพียงแค่คุณโทรศัพท์ไปเจรจาขอลดจำนวนหนี้หรือลดอัตราดอกเบี้ยที่คุณต้องจ่ายหรือไม่ก็ลดทั้งสองอย่างในเอกสารเงินกู้และบัตรเครดิตของคุณนั้นน่าจะมีเบอร์โทรของแผนกลูกค้าอยู่เมื่อมีคนรับสายให้ขอพูดกับใครสักคนครับที่มีอำนาจตัดสินใจที่จะลดจำนวนหนี้หรืออัตราดอกเบี้ยหนักแน่นเข้าไว้ครับอย่าวางสายจนกว่าคุณนั้นจะได้พูดกับใครที่มีอำนาจตัดสินใจจริงๆสิ่งที่คุณต้องพูดก็คือฉันอยากให้ทางบริษัทของคุณลดจำนวนหนี้ให้เพื่อฉันนั้นจะสามารถชำระได้หมดฉันอยากให้คุณช่วยฉันด้วยการลดอัตราดอกเบี้ยอีกด้วย โอกาสที่ทางบริษัทจะให้ความร่วมมือด้วยการลดหนี้หรือลดอัตราดอกเบี้ยนั้นมีอยู่มากทีเดียวครับเวลาที่คุณเจรจากับบริษัทบัตรเครดิตคุณควรจะแจ้งให้ทางนั้นทราบด้วยว่าคุณนั้นได้ไปหาข้อมูลของบริษัทบัตรเครดิตอื่นๆและอัตราดอกเบี้ยของบริษัทเหล่านั้นและคุณก็ได้พบว่าที่อื่นนั้นเสนอราคาอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่าบ่อยครั้งครับที่บริษัทบัตรเครดิตของคุณนั้นจะลดอัตราดอกเบี้ยลงให้เท่ากับบริษัทคู่แข่ง อะไรคือข้อดีของวิธีนี้หนี้เสียที่คุณต้องชำระนั้นอาจจะลดน้อยลงอัตราดอกเบี้ยก็อาจจะลดลงด้วยและถึงแม้ว่าทางนั้นจะปฏิเสธสถานการณ์ของคุณก็ไม่ได้แย่ไปกว่าก่อนหน้าที่คุณนั้นจะยกโทรศัพท์ครับเพราะฉะนั้นครับลงมือทำมันซะ จบตอนที่ 12 วิธีการปลดหนี้บัตรเครดิตของคนไม่เอาถ่านผู้มั่งคั่งยังไม่หมดแค่นี้นะครับเพราะยังมีอีกหลายวิธีครับที่จะสามารถกำจัดหนี้เสียของเราทิ้งไปได้ และเทคนิคการกำจัดหนี้เสียที่เหลือนั้นจะมีอะไรอีกบ้างก็รอติดตามฟังได้ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ครับขอบคุณมากสำหรับการรับชมสวัสดีครับ